สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับ Pimploy ร้อยล้านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสแกน คิว อาร์ Code ให้คุณลูกค้าดูนะคะ ว่านมผึ้งนะคะ ที่ Pimploy ร้อยล้านนะคะ จัดจำหน่ายจัดส่งนะคะ เป็นของแท้ทุกกระปุกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code นะคะ ที่สแกนแล้วนะคะ แล้วจะทำการสแกนให้ดูอีกนะคะว่านมผึ้งนะคะ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสแกนต่อนะคะ อันนี้นะคะคือเข้าหน้าไลน์นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะขึ้นลิงก์แบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปเสร็จนะคะ ก็ กดต่อเลย นี่นะคะ รอนะคะ รอ นี่นะคะ นี่มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณลูกค้าคะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นของแท้นะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วนะคะ ก็จะพบว่าเคยได้รับ การตรวจสอบแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ รับประกันค่ะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกระปุกเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลังสินค้านะคะ ว่า คลังสินค้านมผึ้งเนเจอร์คิงของ Pimploy นะคะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูเลยค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าขา ทานแล้วคือสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ สามารถเช็คนะคะ เลขจดแจ้ง อย.นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบของแท้ก่อนทานได้ทุกกระปุกเลยนะคะ ถ้าสินค้านะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ หรือสแกนไม่ขึ้นนะคะ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ สต็อกนมผึ้ง สต็อกจริงนะคะ จัดส่งจริงด้วยนะคะ กล้าการันตีนะคะ เป็นนมผึ้งแท้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ แท้ทุกกระปุกนะคะ ทานแล้วสุขภาพดี ผิวกระจ่างใสนะคะ ช่วยปรับฮอร์โมนนะคะ ในร่างกายนะคะ ให้สมดุลมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ